สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตร ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมซื้อมาใหม่ เพื่อใช้ในการ รดน้ำให้กับ ผักไฮโดรโปนิกที่เราทำการเพาะและอนุบาลไว้นะครับ หลักการรดน้ำ มีอยู่ ดังนี้คือ 1. การรดน้ำจะต้องรดให้แผ่นฟองน้ำ มีความชื้น เปียก อยู่ทุกวัน ถ้ามีความชื้นและเปียกอยู่ทุกวันเมล็ดผักก็จะงอกง่ายนะครับ หลักการมีแค่นี้ และ 2 นะครับ ไม่ควรจะ ให้น้ำท่วมขัง ในแผ่น ฟองน้ำตัวนี้ ในลักษณะท่วมขังแผ่นฟองน้ำนะครับ ห้ามเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้น้ำมันขังได้ ก็คือน้ำเนี่ยอยู่ในระดับนิดเดียวนะครับ อยู่ในฟองน้ำพอเปียก แต่อย่าให้ท่วมขังเกินเลยแผ่นฟองน้ำมันจะทำให้เมล็ดมันเน่า นี่คือ สิ่งที่ ควรคำนึงนะครับ และก็เราจะต้องรดน้ำแบบนี้นะครับทุกวัน โดยคุณจะใช้ อุปกรณ์อะไรมาช่วยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น ใช้บัวรดน้ำ ใช้มือนะครับ ใช้มือ ตักน้ำ มาราดใส่โฟมทีละนิดทีละนิด หรือใช้ป๊อกกี้ เอามาฉีดพ่นเหมือนที่ผมได้นำเสนอคลิปวิดีโอก่อนนะครับ จะใช้รูปแบบไหนก็ได้นะครับ ปรับใช้ แต่สำหรับของผมเนี่ย ผมก็ได้ใช้รูปแบบทั้งหมดมาแล้วนะครับ ใช้ป๊อกกี้มันก็ ถ้าเพาะในปริมาณน้อยมันก็โอเค แต่ถ้าเราเพาะในปริมาณมากๆ หลายร้อยถาดนะครับ มันทำให้มันเสียเวลานะครับในการ ฉีดพ่น ก็เลยใช้ ถังฉีดน้ำแบบนี้นะครับ ที่นำเสนอเมื่อกี้เนี่ย เป็นระบบแบบสวิตช์ไฟฟ้าครับ กดปุ่มรดทีเดียวเลยนะครับ ก็ง่ายสะดวกรวดเร็ว ทีนี้เมื่อเมล็ดผักได้งอกขึ้นมาขนาดปริมาณเท่านี้ เราก็ เอา มาไว้ในที่ที่มีแสงน้อยนะครับ จากที่เราคลุมผ้าพลาสติกไว้นะครับ รดน้ำทุกวัน คลุมผ้าทุกวันจนเขางอกออกมาแบบนี้ ก็เอาออกมาไว้ในที่ที่มีแสงน้อย เพื่อให้ต้นของเขาได้สังเคราะห์แสงและเกิด มีลำต้นสีเขียวใบสีเขียว เมื่อโตกว่านี้นะครับ เราจึงจะสามารถใส่ปุ๋ยได้ แต่คลิปวิดีโอนี้นะครับยังไม่ ได้ใส่ปุ๋ย เพราะว่าต้นมันยังเล็ก ให้อดใจรอหน่อยนะครับ ก็มีท่านหลายคนสอบถามเข้ามา ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอครั้งต่อไปผมก็จะ นำเสนอเกี่ยวกับวิธีการ ลงปุ๋ยนะครับ ว่าต้นขนาดไหนจะสามารถที่จะลงปุ๋ยได้นะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปวิดีโอครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ